ตัวไหนมันสวยแต่กูไม่เรียกกูด้วยจริงๆกูสมัยมันขามึงรู้เลยครั้งล่าสุดกูเล่นอะไร
อยาก กูอยากเล่นกูอยากเล่นผู้ชายคุณคุณคุณ
อาจจะเล่นไปไม่ต้องรีบนะ
แฉดแมน
กูจะได้เล่นป่าหรือเปล่านะหรือเขาอยากจะเล่น
เว้ยกูเล่นแฉดแมนเนี่ยมึงเจอกู
น่าจะเล่นป่ากูเล่นอะไรดี
เออเนาะ
แต่ว่าเขาคาเซตเซตใหม่ของ skin คาตาลิน่าเซตใหม่นี่สวยมาก กูว่าสวย
อะไรน่าแก
เออคาตาลิน่ามี skin ใหม่มาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย
มันมาแบบเป็น skin แบบธรรมดาดับ epic แล้วก็มี skin ที่ต้องใช้เพชรม่วงแหลกกูจำชื่อละเออดับไม่ได้
อ๋อเออจำได้ละ
skin เพชรม่วงแหลก
กูกูจะฟิโอล่ากูตาย
เออว่ะกูลืมวิเคราะห์ฝั่งตรงข้ามนะ
เออ กูตาย
ไอ้เหี้ยกูเจออันนี้เนี่ยไอ้มังกร
เออเอ้ยโตเนี่ย
เนี่ยอ๋อ ออเรียโซหลังจากปรับใหม่มันมันมันเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับตามตรง
มันน่ากลัวมากเลยนะ
จริงไอ้เหี้ยอย่าอย่าปล่อยให้เหล็กเนี่ยตอนนั้นกูจำได้กูเอามาสเตอร์ยีไปสู้อะไอ้เหี้ยคือแบบถ้าถ้ากูโดนโดนมันเปิดก่อนคือกูมีสิทธิ์ตายตายง่ายมากเลย
เออ เจ้า
ไอ้เหี้ยได้อยู่ข้างบนซะด้วยได้อยู่มุมที่กูกูไม่ถนัดที่สุดซะด้วย
มี กูอยาก
กูมันก็มาจากพอดีตอนนั้นกูติดจาก อาร์ วี อะไรพวกนี้มาก่อนนะพอล็อกกูก็เป็นเนี่ย กูต้องล็อกตลอดแล้วพอเลิกล็อกกูก็
เฮ้ยลืมใส่ ลืมใส่อีโมด
เออหลังหลังจากมันมันปรับใหม่มันมันเออหลังจากมันรีอะแต่มันเอามันเอามาให้เราจัด emote ใหม่
เออ
แล้วก็ rune ด้วยเรื่องระบบ rune เนี่ยมันมันง่ายขึ้นแต่กูว่ามัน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 ซับซ้อนขึ้นสำหรับกูนิดนึง
ว่ะ
คือมันอันนี้ไงคือมันจัดให้แบบมันจะมี rune ที่เขาจะจัดไว้ให้เราเหมือนเหมือนอาเวียเลือกจัดไว้อะแต่ว่าแบบแต่ว่าระบบแต่ว่าถ้าเราจะจัด rune เองใช่ไหมกูรู้สึกว่าการจัด rune เองเสือกเสือกเสือกเอ้า แป๊บนึงแป๊บนึงเมื่อกี้กูเราจะกดเดินถอยอยู่ดีกูหน้ากูเด้งเข้าหน้าเดเดเดท็อปเฉยเมื่อกี้กูโดนตีฟรีเลยครับ
เขาไปน้อง มานั้นเจียวน้อง
ก็เหมือนเซตอ่ะหรือว่าถ้าตัวเซตนะเว้ย
มาอ๋อ
ถ้ามันไม่มี skin คือกูก็ไม่ไม่ไม่เล่นเลยนะ กูกูมาสองคน
เฮ้ยกูไม่มีมานาเลย
กูมาสองคน
เอาล่ะ โอเคมันอยู่ลึกมากกูเนี่ย
เอ๊ะมึงได้แล้วถอยถอยถอย
กูกู
โอ้ยไงยัด
ฮ่า
กูแก่มากเลยไอ้พวกที่มันดันดันป้อมไวๆมึงรีบเหรอไอ้สัส เฮ้ยโอ้ย
รีบรีบไปนอน
มันมันบินมันบินแล้วมันยิงกลับหลังได้ได้ด้วยเหรอวะ
ทำได้ทำได้ไม่ใช่ใช่มันมันมันยิงได้สามร้อยหกสิบองศาแล้วตอนมันบินนะ
เฮ้ยมันมันมันน่ารำคาญนะไอ้สัส
ใช่ใช่มันขาดมา
เฮ้ย กูดาว
โอ้
โอ้ย
เน็ต
มาหน่อยเร็วมาหน่อยเร็วไม่ไม่มากูตาย
เน็ตอยู่แต่ เน็ตช้าอยู่
ที่เหลือ มันไม่มันมันเหมือนจะอ้อมอะ กูจะตายเลยกูแม่งไม่ได้เล่นนานคอมโบคาไตนาไม่ไม่ไม่
โอ้ซีเอสตามไม่ทัน <laughs> ซีเอสมันเร็วมาก
มันยืนหน้ามันยืนนำหน้าก็ไม่แปลก เฮ้ยเฮียแม่งสัตว์
เน็ตเน็ตกูอยู่ลึกจังอะ มารับแล้วเพื่อน
เดี๋ยวเอาเรื่องโซวาป่ะ จริงๆถ้าเอาเอาเรื่องโซวานี่กูกูต้องดันกูดับกูกูต้องใช่ไหมกูดันเลยนะเพราะกูกูจะได้เปรียบ โดนนะเออเพื่อนเรามันมันอยู่บนเลยแต่แต่มาตีก็บนนะ ได้ได้ไป
ไปไอ้เหี้ย
เออได้ไหม ได้อยู่อันอันอติตีละ
จะเอากูไม่เอาได้อยู่ได้อยู่
ที่เหลือเราจะจะตายแทนปะถ้าถ้าโดนเคาน์เตอร์สวนนี่มีมีตายเลยนะมิเนี่ยตีตายกูใช่ไหม
โอ้ยไอ้เหี้ย แม่งพุ่งไม่ทันเมื่อกี้
กูกู เออกูกลัวแต่เมื่อกี้จะโดนมิเนี่ยตีตายเลยเฮียกูเดียว บวกบวกบวกได้บวกได้บวกได้กูมาละ ถ้ามันจะเอาจริงอะนะ
ตีฟิโอล่าอยู่กูตอดมันรัวเลย
มาตีมันเสียตีไปแล้วมันไม่สู้คนแล้ว
ไม่สู้คนแล้ว
มันเสียตีไปแล้วไง เขาไม่ได้เพราะกูอยู่กันสามสามคนเนี่ย เฮ้ยแม่ง
อยากเปิดฟิโอล่า
กูตายยัง โอ้กู กูตายแล้วแหละไอ้เหี้ยกดโดนหน้าเดทเดทเดทที่มึงสงสัยว่าทำไมกูถึงว่ากูตายยังเมื่อกี้กูกดโดนหน้าเดทตอบพอดี
ยัง ได้ แนวสงสารจริงว่ะ
โอ้แก้วอาดู เออถอยถอยเลยถอยเลยถอยเลยเสียง
เนี่ย
ถ้ามันคุ้มเหรอวะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเรามันได้ป่ะเมื่อกี้
ไม่ได้อะ
ไอ้เหี้ย skill อันนั้น โอ้ยสัตว์
แต่กูเอง
เชี่ยเอ้ยเพื่อนมึงเอ้ยแต่แต่แต่เพื่อนเราเราเราได้เพื่อนเราคนนี้มันมันมันแลกจริงเหรอไอ้สัตว์กูยอมใจมันจริงนะ
แลกทุกอย่าง
เออมันมันมันได้หลายหลายอย่างถึงมันจะจะตายโอ้โหเหี้ยฉลาดซะด้วย มันวอร์ดข้ามพุ่มมาละ มันมันก็วอร์ดข้ามพุ่มเราไปแล้วเหมือนกัน
มาดีอยู่ไหนเวลาสุด
โคตรคุ้มเลยไอ้สัตว์แม่ง โอ้โอ้โอ้ โอ้ยออเรียโซแม่งโคตรหน้าโคตรน่ารำคาญเลย
จริง
ส่งมึงโดนมาถอยถอย เดี๋ยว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 กูไปช่วยทางนั้นนะ
โอ้ยโดนกูกูรอด
กูเองกูเอง
มาเลยเพื่อนทำทำมัน มันตีแล้ว เรียบร้อยครับ ตาเกียร์คลิปเลย
อ่า โอ้ยทางนั้น
เออเงา
แต่แต่ว่าเซเซราฟีนมาออกเนี่ยนะตัวไหนเกิดอ่ะโอ้ย
เกิดบ้าง
เฮ้ย what the fuck is that dude
เฮ้ย เอา
ไม่ไม่ไม่ทันว่ะมันมันมันแบบมันมันดันแกงเยอะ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 เกินเมื่อกี้
เดี๋ยว ไม่เอา
เอ้ยเอ้ยได้ได้ถ้า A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  D เลยสวย เอ ดี เก็บงานคุ้มอยู่ เอ ดี เก็บงาน
เก็บงานได้อยู่
ชัดดาว
ชัดดาวน์ ไหวเฮีย
คิดฝั่งมันไม่ไม่ใช่
มันจะเอากูอ่ะ
เอ้ยเอ้ยโซ่ถอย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 กลับแบบด่วนๆมันได้ป้อมแน่นอนมันรอรอเคลียร์แบบนี้ได้ป้อมทิ้งทิ้งเลยทิ้งเลยเฮียกูเอ้ยแต่แต่แต่เรื่องมันเต็มอะถ้าเรา
กลับกูเนี่ยเฮีย กลับแล้วกลับแล้ว ได้แน่ นะ
เราหลอกเนียน เฮ้ยตีตีตีมันเนี่ยเพราะว่าป้อมป้อมมึงเลือดเลือดเยอะเออ
ไม่ได้ ไม่ได้
โอ้ยโอ้ยไอสัตว์โดนทุกอย่างเลย เอ้ยถ่วงเวลาไอ้เหี้ยเพื่อนเรามันมันได้มังกรแน่ครับ
มัน
มันมันมันเออมันมันได้บ้าอะไรวะเนี่ยไอ้โซ่ถอยเลยเวฟเวฟนี้เข้ามาไม่รอดเนี่ยเวฟนี้เข้ามาไม่รอดเนี่ยถอยเลย
ไม่เอาทุกอย่างเลยมันเอาเลย
อาร์ตมัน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 เป็นการการได้ที่เหี้ยมากเลยถ้าเพื่อนเราได้ป้อมล่างคือคือคุ้มนะ
นี่ นี่นี่กูสเปซโดยไม่รู้ตัวเนี่ยยังไม่ทำเฮียเลย
เมื่อเดี๋ยวมึงทำนี้ได้ได้ โซ่กู อีกตัว
อะไรเนี่ย
อีกตัวแดดแดดหลบสกิลเอ๊ะ โซ่วิ่งตามมามึงตายนะ
คอมอนคอมอนโอ้ยเฮียแม่ง
มึงมึงมึงวิ่งตามมันอย่างไงมึงตายนะเรา มินมิเนียนเข้า มิเนียนเข้าเข้าเลนเฮ้ยมันเอาบารอนเชี่ยอะไรวะมันมันอยู่ทุกตัวเลยนะเว้ย
เอาเหรอ
อันหนึ่งไอ้สัส
ว้าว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 เย็นนะครับ
ถอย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  คิเลตตาย
มึงตายนะเพื่อนมึงตายนะเพื่อนมึงตายนะเพื่อนโอเค
คิเลต
เรียบร้อยตายติดไหมเนี่ย
โอ้โหไอ้แม่เย็ดเอ้ยแม่ง skill เซเลฟินตันกู เฮียคิเลตเราเริ่มเริ่มแล้วเริ่มเริ่มเริ่มจะได้เป็นงานแล้วไอ้เหี้ยจบ
เริ่มเริ่มเฮียเอ้ย
ทีมคิวไอ้สัตว์ทีมคิวทำว่ายดู
มึงทำไมทำไมเลยวะ
เออมึงทำไปทำไมวะคือฝั่งมันเกิดทั้งห้าตัวไม่มีใครตายสักคนครับ นี่มันออกเผามาอยู่ไอ้สัตว์เนี่ย
หลงแม่งไอ้เหี้ยมาข้างหลังแล้วเว้ย
บัฟกูตาย อะไร เมื่อกี้กูอันอันอันติจนจนเกือบมิดมิดดาเสือกตายก็
หายไปไหนอ่ะ
หายไปนู่นเพื่อน
เอ้านี่หายได้ไงอ่ะ
มันออกเนี่ยออกดาบแดงมาสักอย่าง
เหี้ยหายตัวไอ้สัตว์
ยอมแพ้ดิ
เฮ้ยยอมแพ้เลย
เอาใหม่
เลยทำมาอย่างดีอ่ะไม่เสียตรงเดียวอ่ะไปกินเด็ดอ่ะ
เออเสียช็อตนั้นปุ๊บเราเสียไปอีกสองป้อมกับเสียจังหวะไปเยอะเลย